เพื่อให้เห็นภาพผลกระทบจากสารเคมีในระบบการเกษตรได้ชัดเจนขึ้น เราตามไปดูเรื่องราวชีวิตจริงของเด็กสาวคนหนึ่ง กับชุมชนที่ต้องทนทุกข์ทรมานและน่าสะเทือนใจที่ประเทศอินเดีย
അമ്മയൊരോർമ്മ നന്മയാമോർമ്മ സ്നേഹമാമോർമ്മ
คาราสกอตเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของรัฐเคราลาประเทศอินเดีย ที่นี่เป็นแหล่งทำสวนมะม่วงหิมพานต์ขนาดใหญ่ พื้นที่ทั้งหมด 28,750 ไร่ ครอบคลุมที่อยู่อาศัย แม่น้ำลำคลอง และภูเขาของชุมชนคาราสกอต 15 หมู่บ้าน พรูฮี เด็กสาวที่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีที่ใช้ในสวนมะม่วงหิมพานต์ ปี 2519 มีการทดลองฉีดพ่นสารเอนโดซัลแฟนที่มีอันตรายรุนแรงที่สุดในกลุ่มสารเคมีออร์แกโนคลอรีน เพื่อใช้ป้องกันและกำจัดแมลงมวนยุง ปี 2521 ถึง 2544 เป็นเวลา 13 ปีเต็ม ที่มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นฉีดพ่นยาทางอากาศ เพื่อประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ผลคือแมลงตาย มะม่วงหิมพานต์ขายดี แต่ในขณะเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กและชุมชนคาราสกอต
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของนิทรรศการ มองภาพถ่ายตัวเองตอนเล็กๆแล้ว รู้สึกใจหายทุกครั้ง เห็นดอกมะม่วงหิมพานต์ทีไร ภาพเฮลิคอปเตอร์ก็แวบเข้ามาในสมอง เฮลิคอปเตอร์ฉีดพ่นสารเคมี ส่งกลิ่นตลบอบอวน เราจมอยู่ในสารเคมี ไม่ต่างกับพวกแมลงที่อยู่ในสวน
สถานการณ์ที่เห็นได้ชัด เริ่มขึ้นเมื่อปี 2541 เด็กๆได้รับผลกระทบมากที่สุด มีอาการผิดปกติอย่างรุนแรงตั้งแต่เกิด จิตใจ สมอง พัฒนาการไม่สมบูรณ์ เป็นอัมพาต เป็นโรคประจำตัวที่รักษาไม่หาย 50% ของเด็กในห้องเรียน พิการไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่สามารถหัดเรียนเขียนอ่านได้เหมือนเด็กทั่วไป ชาวบ้านที่นี่เชื่อเรื่องโชคลาง การปรากฏตัวของอีกาเป็นเหมือนสัญญาณร้ายบางอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยได้เห็น
น่าสงสารฮาชิต เขามักถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เพราะแม่ต้องออกไปทำงาน ฮาชิตช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งเหงาอยู่บนรถเข็นเพียงลำพัง
เด็กเกิดใหม่กลายเป็นเด็กพิการ คนที่อายุมากขึ้นเป็นโรคมะเร็ง เรื่องราวของคนบางคนเลวร้ายน่าหดหู่จนไม่มีใครอยากพูดถึง คนในท้องถิ่นไม่ได้อยู่เฉย ลุกขึ้นต่อสู้ทั้งในเวทีชั้นศาลและเดินขบวนบนท้องถนน ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างแพร่หลายทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ จนในที่สุดปี 2546 ศาลสูงแห่งรัฐก็มีคำสั่งให้ระงับการฉีดพ่นเป็นการถาวรในเขตเคราลา แต่นั่นคงแลกไม่ได้กับความสูญเสียที่เอนโดซัลแฟนทิ้งไว้ให้ หลายคนคงคิดไม่ถึงว่า นอกจากคนแถวนี้ที่เกิดอาการเจ็บป่วยแล้ว แม้แต่ที่เมืองโปทาแคนโดซึ่งอยู่ไกลออกไปก็มีคนจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคเดียวกัน
ครูถามชุติเพื่อนของหนูว่า ความใฝ่ฝันของเธอคืออะไร เราจะไปคาดหวังอนาคตที่ดีได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อต้องโตมาในสภาพอย่างนี้
เอนโดซัลแฟนมีพิษรุนแรงและสามารถฆ่าคนได้ทั้งเป็น สารพิษตัวนี้จะตกค้างอย่างยาวนานอยู่ทั่วทุกหนแห่งของคาราสกอต ทั้งในดิน น้ำ อากาศ ในร่างกาย ในสายเลือด ในน้ำนมแม่ แม้จะมีคำสั่งศาลห้ามใช้เอนโดซัลแฟนแล้ว แต่ยังปรากฏว่ามีสารวางขายเกลื่อนกลาดในรัฐเคราลาใช้ชื่อตราใหม่ในรูปแบบหลากหลาย ทั้งผง ฝุ่น น้ำ เม็ดควัน หรือสารเข้มข้น รวมแล้ว 47 ชื่อ ภัยพิบัติจากเอนโดซัลแฟนจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้แน่นอน
ที่นี่ สัตว์และพืชทุกชนิด ได้รับความคุ้มครองโดยสิทธิทางกฎหมาย แต่เราล่ะ เราอยู่ภายใต้ความคุ้มครองนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นเพียงหนูทดลองยาเท่านั้น ทุกคนต่างคิดว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นปัญหาเฉพาะกับพวกเรา แต่ลองคิดดูว่า น้ำที่นี่ เราดื่มกินไม่ได้ ผลผลิตที่เราปลูก เราเองยังกินไม่ได้ ลมที่พัดพาเอาสารเคมีมา ก็ไม่ได้หยุดลงตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะมุ่งไปหาคุณ ผ่านน้ำที่ไหลลง ลมที่พัดผ่าน ผักผลไม้ที่เราปลูก สารเคมีจะเดินทางถึงตัวคุณ ไม่วันนี้ก็วันข้างหน้า